งามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บผักหวานฝรั่งจ้ะนี่กำลังแตกยอดผักหวานฝรั่ง เอาไปผัดน้ำมันหอยกระแซบจ้ะ แกงใส่หน่อไม้กระแซบดีน่ะ นี่ กำลังแตกยอดงามๆเลยเบิ่ง นี่จ้ะ ผักหวานฝรั่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สวยงามขนาดเลย อืม เฮง แตกยอดออกเต็มเลยฮะ นี่จ้ะ ยอดงามๆทั้งนั้นเลย ผัดกระแซบเด้อจ้ะ เคยกินทุกปีละ ลางคนเพิ่นบอกว่า อันมันกินบ่ได้ กินได้จ้ากินทุกปี นี่ กินทุกปี ยอดมันกำลังโป่ง ผัดน้ำมันหอยแกงใส่หน่อไม้แซ่บคือหยังนี่จ้ากินทุกปี นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ กำลังงามๆ โอ้ เนี่ย เต็มเลยจ้ะเป็นภูมิเลย เห็นบ่ ดอกยอดงามๆเลย นี่ นี่ เก็บจ้ะเก็บ มันเป็นภูเด้อจ้ะนี่มันสิตก เด้ งามคักจ้ะ เป็นภูสักลงไปมันสิตก เห็นบ่ ยอดสวยๆงามๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปผัดน้ำมันหอย ไปผัดน้ำมันหอยเอาไป แกงใส่หน่อไม้เอาไปลวกกินกับอันป่นกับแจ่วได้เบิดจ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงกินอยู่ทุกปีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แซ่บดี จ้ะนี่ มันกำลังปง ยอดน้อยๆเอาโลดจ้ะ มันกำลังปงอยากกินมันก็เอาโลดเด้ อืม คันยังบ่อยากก็รอให้มันใหญ่ได้จ้ะ นี่คันไผอยากก็เก็บได้จ้ะ นี่ งาม นี่ มันพุ่มขึ้นนี่ อะไรเบิดนี่ นี่ เก็บได้ กินได้นะคะ อย่าว่ากินไม่ได้ แล้วแต่ธาตุคนล่ะจ้ะ เดี๋ยว ผักหวานฝรั่ง ผักหวานฝรั่งจ้า หวานฝรั่งงามๆ มาจับดูเถอะ เอาได้วันสิบหัวสักว่านี่โอ้ตาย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 
บ่ นี่นี่ขึ้นมาเหยียบนี่
ลมลมลมปังงางค่อยสั่งตัดปุโอ้ยโอ้ย
เออ
อึบอึบ
มันน่ะถึงหัวเจ้าพุ่น
ใช่
มันเครือขึ้นมามันน่ะ
โอ้ มันสันจ้ะมันเป็นภู
เออมันสั่นมันเป็นภู
โอ้ยมันสีล่ม เบิ้งใส่เบิ้งมันสันซ้ำไถจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น พูนถนนอยู่ลุมพุ่นจ้ะพุ่น อืม เขาปีนภูขึ้นมาเด้
ไปหาแล้ว
เขาปีนภูขึ้นมาจ้ะ โอ้ย เออลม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 มันอยู่เทิงภูจ้ะ เออ ฮะ ฮะงามงามนี่
กำลังแตกเราพอเอฟเนี่ย
กำลังแตก นี่ ยอดอ่อนๆนี่พัดแซ่บจ้ะ
ไอ้น้อยเห็นอันนี้ก็ได้
อืม นี่ นี่ นี่จ้ะเป็นแบบนี้ นี่ บางคนเพิ่นยังบ่ทันได้เคยเห็น เด้ ผักหวานฝรั่ง นี่จ้ะ
อาทิตย์สองอาทิตย์นี่คือสิแตกน้ำครับ
อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เต็ม
เออ
เต็มเลยล่ะนี่
เออคุณทำไมคือสิแตกน้ำ
กินได้ด้วยจ้า ผัดน้ำมันหอยแซ่บมาก นี่ กินได้กินได้ ตะกี้ฝรั่งฝั่งโขงมักเอาไปกินใส่หน่อไม้เนาะ
แกงใส่หน่อไม้
แกงใส่หน่อไม้ <laughs> แกงใส่หน่อไม้
กับหนึ่งหนึ่งกับปลา
หนึ่งกับปลาแกงใส่หน่อไม้เฮ็ดน้ำจิ้มน้ำแจ่วได้เบิดจ้านี่ แซ่บ เก็บผักหวาน ฝรั่งเด้อจ้า อ่ะพอมึง หน้านี้ก็ หาเก็บผักกินก่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยว เดี๋ยว
ตอนนี้ผักกำลังแตกออก
ผักกำลังแตกยอดแตกก่องามๆเลย อ่า นี่จ้ะนี่ ยอดของเคินนี่ดิ พุ่น แตกเป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยพุ่น
อันนี้เครือมั้งเครือ
เออที่เป็นเครือเป็นพุ่มดอกจ้ะ
อันนี้เนี่ย เออนี่กำลังแตกออกกัน
อืมเพิ่นสิเป็นเครือเป็นพุ่มของเพิ่น กำลังแตกยอดแตกหยังอ่ะดิ นี่ นี่
เครือนี่บ่แม่น
แตกน้ำมือนี้เป็นยอดของเพิ่นเมื่อจ้ะผักหวานนะ เบิ่งพุ่น
เออนี่นี่นี่อืมที่นี่
เออ กำลังงามๆ บ่ ถ้าอีกอาทิตย์สองอาทิตย์จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเด้ยอดงามๆ
ที่ยาวสลักที่ที่ที่
งามคัก
นี่เป็นวัตถุยางยากครับ
คุณ เต็มซักลากอยู่ ฮะ เฮ้ย
เนี่ยลงไปเด้อ
เฮ้ย เฮียเจ้าหนาสิเฮีย อ่ะ เห็นดิ ได้นี่กำหนึ่งอีกกำหนึ่งอยู่ล่างพุ่นจ้ะ เอาแต่พอกินจากสองกำเนาะเอาไปหนึ่งเอาไปกินกับป่นกับแจ่วก่อนจ้ะ
เออ อืมมันมันน้อยอยู่
เอาจาก อันยังน้อยอยู่แล้วคนว่าเอาไม้อาทิตย์หน้า ได้อันสองกำนี่แหละกำหนึ่งอยู่ข้างล่างพุ่นจ้ะพุ่นกำหนึ่งเอาไว้ต้นไม้พุ่นจ้ะพุ่น <laughs> ได้สองกำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมันเสียนตกภูค่อยๆเก็บ เนี่ย เนื้อจ้าเก็บผักหวานฝรั่งนะจ้า นี่ งามคักงามเนี่ย อืม ย่างขึ้นมาเห็นอีกเอาอีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็นอีกเอาอีกก่อน งามคักมองนี้เป็นจุ่มเลย นี่ จ้ะ งามงาม โอ้เด็ดเอาเด็ดเอาเลยจ้ะผักหวานตรงนี้ ยอดเพลินเบิง ว่าแม่นผักหวานเมืองไทยเฮาเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พูดน่ะ ปาด เอาพองกดให้แน่เด กดถ่ายรูปให้แน่ กดได้บ่มันบ่ได้ซ้ำงามคักจ้ะแตกดูบ่บ่ แตะหน้าจอดู โอ้บ่ได้บ่ขึ้น จ้ะอืมมาไปงามแท้ ปาดยอดงามๆเลย จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพิ่นเพิ่น นี่นี่จุ่มหนึ่ง <laughs> ค่อยเด้อค่อยว่าคุณประกรณ์ว่าระวังเด้อหัวสักลงหันเด้อว่าซั่นเราว่า อู้พุ่นน่ะ ยอดน่ะพองเลย งามใช่งามว่ะ
เขามาน่ะเขามาตัดออกเขามา
ปาด เอาไปตืมกันจ้ะ หวานผักหวาน หวานฝรั่งว่าแม่นผักหวานเมืองไทยที่เพิ่นไปเก็บอยู่น้ำ ภูนะจ้ะ นะ ละเห็นหันคนอยู่เมืองไทยเพิ่นไปเก็บอยู่น้ำพุแบบนี้ล่ะ ยอดมุกๆงามๆสิล่ะจ้ะ น่ะ อืม งามคักโอ้ยโอ้ยหัวซักหัวซัก คือมามุกแท้พ่อแม่พี่น้องจ๋า ได้กินก่อนหมู่ งามๆเลย นี่จ้ะเป็นใบแบบนี้ จะออกค้นๆหน่อยนึงจ้ะ จะออกเป็นค้นๆหน่อยนึง ยอดแบบนี้จ้ะ นี่ก้านเพื่อนจะออกเขียวแล้วก็ มีเขียวมีน้ำตาลบ่หรือม่วงนี่ล่ะจ้ะนี่นะนะ สีนี่นี่ก้านเพื่อนจะเป็นแบบนี้ ดิ นี่ แบบนี้เลยจ้ะ ยอดอ่อนมุกมุก บางคนเพิ่นก็ ยังบ่เคยเห็นเนาะจ้ะเนาะ บางคนเพิ่นก็เคยกินทุกปีบางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ก็เลยต้องให้เพิ่นเบิ่งคักๆแน่จ้ะ เพื่อบางคนเพิ่นไปเก็บผิดน่ะนะ ให้คุณประกรณ์ เพิ่น นะให้กำบักง่างไงนึงแล้ว จ้ะ สวยๆงามๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า Farang Fang Kong พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักอัน หวานฝรั่งจ้า นี่จ้าสวยๆงามๆ ผักหวานฝรั่งจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดติดตามที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Farang Fang Kong นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ว่า Farang Fang Kong จะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไรที่ไหน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกยอดวิวนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันฝรั่งเศสยกเลิกใส่หน้ากากแล้วจ้ะ ไผอยากใส่ก็ได้แต่พวกเขายังใส่อยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไผบ่อยากใส่ก็ตามใจอย่างนี้นะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่พวกเรายังใส่อยู่จ้ะ เบิ้ง Farang Fang Kong สิให้เบิ้ง นี่ดิ มันเป็นปลาเป็นนั่นภูจังสิเด้ Farang Fang Kong ขึ้นมาเก็บนะจ้ะเด้ เอียงก่อนนี่คือพอมึงต้นดอกแคเนาะ ต้นดอกแคยังบ่ทันได้ไงกำลังแตกยอด เนี่ยจ้ะดอกคุ้มดอกแคน่ะกำลังแตกยอดอยู่เด้
บ้านเขาก็อยู่บ้านเขาอยู่ลงบ้านเขาอยู่ลงทางลง
เออบ้านคน นี่จ้ะ
อันนี้จะขึ้นว่าภู
ผักตำนินก็ยังบ่ออก Farang Fang Kong มาเบิ่งผักตำนินอยู่ไหนนี่แหละในป่านี่จ้ะท่านได้ออกจ้ะ ออกแต่ผักหวานก็เลยได้แต่ผักหวานจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักหวานเด้อจ้าเด้อไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ